สวัสดีครับพี่น้องนะครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับ ช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับ ก็จะมืดๆนะพี่น้องเห็นหุงมาเนาะนะครับ เห็นหุงผมว่า การเห็นหุงนี่ก็คือภาษาอีสานนะครับ ก็จะบอกว่า ถามว่า มองเห็นไหมอะไรประมาณนี้นะครับ แต่เป็นภาษาไทยเลยนะครับ ก็เหมือนเดิมพี่น้องนะครับสำหรับผมก็ คลิปนี้ก็สิมา มาเว้ามาเล่าให้ เอฟ ซี ฟังนะครับ หลายๆคนเนาะพี่น้องเนาะนะครับ หลายๆคนนี่นะครับ ก็ ใฝ่ฝันนะครับ อยากจะมีงานมีอาชีพ มีธุรกิจเป็นของตัวเองนะครับ คือมันเป็นความฝันของคนเฮาอยู่แล้วพี่น้องนะครับ ถ้าเกิดมาในยุคที่ เท่าๆกับผมนี่นะครับ หลักสี่ขึ้นนี่นะครับ หลักสามหลักสี่ขึ้นนี่นะ ก็จะมีความคิดนะครับ อยากเฮ็ดธุรกิจเจ้าของ อยากมาค้ามาขาย อยากมาอยู่บ้าน เพราะว่าไปทำงานที่ ต่างจังหวัดมานี่ก็นานมันก็เบื่อพี่น้อง แต่ว่าคนเรามันก็แปลกนะครับ ไปอยู่ที่ไหนนานๆ มันก็รู้สึกเบื่อนะครับ อยู่บ้านนานๆ มันก็เบื่อได้คือกัน ยิ่งเข้าไปเฮ็ดงานนะครับ ไกลๆมันก็สิเบื่อ เพราะว่ายังไงล่ะ เพราะหนึ่งเราก็มีความคิดถึงบ้านนะครับ แล้วก็ เพื่อนรอบข้าง เพื่อนร่วมงานมันหลายคนนะครับ หลายพ่อพันแม่ มันก็เฮ็ดให้เรารู้สึกเบื่อหน่ายนะครับ ผู้นั้นเอาเปรียบ ผู้นี้บ่เอาเปรียบก็แล้วแต่เราสิคิดกันไป เจอสถานการณ์กันไปนะครับ แล้วก็ความใฝ่ฝันก็เลยอยากจะกลับมาอยู่บ้าน มาค้ามาขาย มาเปิดร้านเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็ว่ากันไป แล้วแต่ความถนัด แต่อาชีพที่คนเรานะครับ อยากมาเฮ็ดหลายที่สุดก็คือค้าขาย เพราะใครๆก็มองว่าการค้าขายมันเป็นอาชีพที่ดี อาชีพที่ อาชีพที่สุจริตแหละพี่น้อง เหมือนกับว่าเอาเงินทำงาน มีเงินแล้วก็ซื้อของ ถิ่มไว้ในร้านนะครับ ถิ่มไว้ในตู้ รอเวลานั้นเขาก็เอาเงินมาให้ คิดแล้วมันสบายพี่น้อง แต่เมื่อเวลามาทำแล้วนี่มัน มันกลับตรงข้ามกัน คือมันยากและก็ลำบาก ซื้อของมานี่เป็นเงินก้อน มาเก็บเป็นเงินบาทนะครับ มันก็เลยเฮ็ดให้ว่า บางทีนี่ขายไปแล้วนี่นะครับ ค่าใช้จ่ายอย่างต่างๆเนี่ย มันบ่พอจ่าย กำไรบ่พอนะครับ มันก็ทำให้ต้องจกทุนเดิมนะครับ การจกทุนเดิมอาจจะไม่ได้จกเงินสดด้วยพี่น้อง อาจจะเอาขายของนี่แหละ แล้วก็จ่ายไปค่าน้ำค่าไฟ นะครับ ผมเคยมีนะครับ มี มีตัวอย่าง คือ จากนะครับคนที่เคยมีเงินนะครับ ตอนที่ทำงานอยู่นี่ เคยมีเงินเก็บนะครับ จำนวนหนึ่งนะครับ ก็เลยมาเปิดพี่น้อง มาเปิด อ่า ทำเป็น ห้องเย็นนะครับ ก็คือซื้อปลาหมึกอะไรประมาณนี้แหละชิ้นส่วนพวกไก่พวกหมูนะครับ ไว้ในห้องเย็นนะครับ ก็ ทำธุรกิจเกี่ยวกับห้องเย็นเนี่ยเนาะนะครับ ซื้อมาขายไปอะไรประมาณนี้นะครับ แกก็คิดว่า มันเป็นอาชีพที่ ดีนะครับ แถวๆบ้านมันบ่มีผู้ใดเฮ็ดนะครับ อีกอย่างหนึ่ง ก็คิดว่าบ้านเรานี่นะครับ ช่วงยากเวียกยากงานนี่คือสิบ่มีเวลาได้แต่งอยู่แต่งกินพี่น้อง แล้วก็เมื่อเราขายไปสักพักหนึ่งอาจจะมีลูกค้าที่เป็นรถเร่ไปขายตามหมู่บ้าน มารับจากเรานะครับ ไปขายต่อ แกก็เลย เปิดนะครับ เปิดห้องเย็นนะครับ เปิดห้องเย็นมานะครับ แกก็เปิดมาปุ๊บนะครับ จากคนที่เคยมีเงินพี่น้อง เว้าไปแบบ เลยไปเนาะ จากที่คนมีเงินกลับกลายเป็นคนที่มีหนี้สิน นะครับ มันเกิดจากสาเหตุอิหยังพี่น้อง มันเกิดมาจากสาเหตุก็คือหนึ่งล่ะครับ ของมันค้างสต็อกนะครับ มันขายบ่ได้ และที่นี่บาดนี้ เราก็ต้องต้องมีค่าใช้จ่ายอยู่ตลอดเวลา มีค่าใช้จ่ายหยังขนาดบ่ได้จ้างลูกน้องนี่ บางคนก็จะมองข้ามไป นะครับ ทำไมมีค่าใช้จ่ายตลอดเวลา ลูกน้องก็ไม่มีนะครับ จริงๆแล้ว ไอ้มันค่าใช้จ่ายมันก็เกิดจากพลังงานนะครับ เพราะว่าไอ้ทำธุรกิจเนี่ย แกเฮ็ดห้องเย็นนี่นะครับ มันต้องใช้ฟืนใช้ไฟพี่น้อง ถ้าไม่มีไฟนะครับ ตู้เย็นความเย็นมันก็ไม่อุณหภูมิมันก็ไม่ได้ ของในนั้นมันก็เสียนะครับ มันก็เลยจำเป็นต้อง แช่ตลอดพี่น้อง เพราะว่าไอ้พวกเนี้ยห้องเย็นนะครับ มันต้องใช้อุณหภูมิที่ ที่ต่ำพอสมควรนะครับ ซึ่งใช้พลังงานเยอะนะครับ ถึงจะสามารถรักษา แล้วก็เก็บ ไอ้ของสดไว้ได้โดนได้นะครับ นี่บาดนี้ขายของออกบ่ทันพี่น้อง ขายของออกไม่ทันนะครับ ก็ ทีนี้ว่าขายของออกไม่ทันปุ๊บกำไรไม่พอค่า พลังงานแม่นบ่ ก็ต้องขายของหมดนี่ไปล่ะครับ ขายไปจ่ายไป แล้วทีนี้ว่าเงิน เงินเก็บน่ะ มันก็ไม่มีนะครับ เพราะว่าขายของถิ่มไปเรื่อย ขายของจ่ายแต่ค่าไฟ บ่ได้เก็บไว้ถ้าสต็อกของมานะครับ เลยต้องจำเป็นนะพี่น้อง ไปหากู้หนี้ยืมสินนะครับ มาซื้อของ เข้ามาแช่ไว้ ก็หวังว่าหยังติ ก็หวังว่า ต่อไปนะครับ ร้านเราเนี่ย เดี๋ยวคนก็จะรู้จักนะครับ ฐานลูกค้าก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ความเป็นจริงเนี่ยมันไม่ใช่ มันก็มีจะมีนายทุนที่ใหญ่กว่าเรานะครับ หรือว่ามีคู่แข่งเกิดขึ้นอยู่เสมอนะครับ มันก็เฮ็ดให้เราต้องแข่งกับเขาอยู่ตลอด จากที่เราเจอสภาวะไปบ่ได้อยู่แล้วพี่น้อง เมื่อมีคู่แข่งเข้ามาเล่นในตลาดนี้เยอะๆนะครับ มีร้านใหญ่ๆเข้ามานะครับ เราก็ยิ่งลำบากนะครับ จนถึงขั้นต้องปิดตัวนะครับ และก็มีหนี้สินนะครับ นี่แหละพี่น้องการเฮ็ดธุรกิจนะครับ การค้าการขายเนี่ยไม่ใช่ว่าเฉพาะที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับห้องเย็นนะครับ ร้านค้าร้านขายของชำคือกันพี่น้อง เป็นหนี้ได้คือกันนะครับ จากคนที่เคยมีเงิน คุณอาจจะซื้อเงินสดณเวลานั้นพี่น้องมาขาย แต่ขายไปสักพักหนึ่งคุณอาจจะเป็นหนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเราบริหารจัดการไม่ดีนะครับ แล้วก็ถ้าลูกค้ามันไม่เพียงพอในการซื้อของนี่นะครับ มันไปบ่ได้เด้พี่น้อง และอย่าคิดว่าอยากจะฝืนนะครับ การฝืนการสู้นี่นะครับ มันยิ่งทำให้เรานี่นะครับ ต้องเป็นหนี้เพิ่มขึ้นอยู่ตลอดเวลานะครับ มีค่าใช้จ่ายอยู่ตลอดนะครับ แฮ่งสู้แฮ่งดิ้นแฮ่งรัดเด้นะครับ ของพวกนี้นะครับ ไม่ธรรมดานะครับ ถ้าใครเคยขายของมานี่นะครับ ก็จะคิดนะครับ แล้วก็จะรู้เลยครับว่าสิ่งที่ผมเว้านี่มันมันมันเป็นเรื่องจริงครับเนาะ ไม่ใช่ว่าขายของไปนี่ โอ้ยสิได้แต่กำไรบ่แม่นพี่น้อง ไอ้ของที่จมทุนนะครับ ค่าไฟที่ต้องจ่าย ตรงนี้ก็สร้างหนี้ให้เราได้คือกันนะครับ อย่าคิดว่าขายของไปแล้วสิมีรายได้นะครับ ขายของน่ะ ต่อไปเจ้าอาจสิมีหนี้ติดตัวนะครับ เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆนะครับ ที่เข้ามาเบิ่งช่องหนุ่มนอนนานะครับ จั่งใดก็คอมเมนต์มาได้แล้วก็ฝากกดติดตามไว้แหน่เด้อนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ